เอามาสวัสดีจ้า
เครียดทำไมแล้ว
ให้น้องดูน้องก่อน
มาดูมันเครียดหนูอีกแล้วอ่ะ
เจมบอน เจมบอนนี่นี่ดูนี่นี่ไอ้ยะไอ้ยะ นี่ดูนี่เจมบอนนี่ <laughs> อ่านไปแล้ว เดี๋ยวมาจ้า
ก็ วันแม่
เราซึ่งสมันแม่นะมา ลูกน้องเดือนนี้คงไม่มีอะไรให้พอลูกกับน้องก็ พยายามเก็บตังค์กันอยู่ ก็บอกตรงว่า อัดวิดีโอให้มาดูแทนมาก็น่าจะมีความสุขโอ้ยมันเหลียหน้าลูกเลย มาก็น่าจะมีความสุขอยู่นะจะได้เห็นเจมบอนเดี๋ยวลูกเอาซ้ำลีมาให้ดูเดี๋ยวซ้ำลีเอารออยู่ซ้ำลีมานี่มาน้องมา มาซ้ำลีมา นี่ซ้ำลีมาแล้ว ให้น้องคอยอุ้มซ้ำลีให้เลย
โอ้ยโอ้ย ทำดี
นี่ซ้ำลีก็เจ็บบอลเจ็บบอลหึ่งซ่าละเจ็บบอลน่ะ นี่มาให้น้องไว้ ก็ รู้น้องพลอยก็เจ็บบอลแล้วก็ซ้ำลีนะทุกคนรักมาม่ามากก็ขอให้มาสุขภาพแข็งแรง
ก็ ลูกก็รักมาม่านะมา ถึงบางทีลูกจะเงียบไปบ้างแต่ว่าลูกก็รักมาม่านะ
ก็ รีบกลับมานะลูกกับน้องเป็นห่วง ก็เดี๋ยวกันยาเจอกัน คลิปวิดีโอนี้ก็ให้มาม่า
เดี๋ยว
ยิ้มได้ละกันแน่รู้หามีอะไรให้ไหมของขวัญคงไม่มีเป็นชิ้นเป็นอันแต่อย่างน้อยๆมาม่าก็ได้มีความสุขมากขึ้นมาแล้วมันรักกันเนี่ยมาแล้วมันนี่ มาแล้วมันมาแล้วมัน
<laughs> เดี๋ยวลูกจะให้น้อง
เลียปาก เลียปากเลย
เอา จุ๊บก่อน
จุ๊บน้องจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ เอ้ยจุ๊บมาก่อนจุ๊บมาก่อนจุ๊บมาก่อน
จุ๊บบอลจุ๊บมามา จุ๊บมามาก่อนเร็ว จุ๊บมามานี่จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บ จุ๊บ
อ่ะลูกจุ๊บ น้องพลอย รักนะ
เย้
เย้
จำรีมานี่เร็วมาจำรี
จับลีมามา
มาเย่ก่อนมา
เย้
เย้
รักมามานะบ๊ายบาย